โอเคครับ หลังจากที่เราได้เล่นกลไปแล้วนะครับ กลไปแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเฉลยให้ ตอนแรกเราก็เอาแก้วมา3ใบครับ แก้วอะไรก็ได้ครับ แต่อย่าเอาแก้วที่เป็นกระจกครับ แล้วก็เอาลูกบอลลูกอะไรก็ได้ครับ ที่เล็กๆนะครับ เอามา4ครับ หลังจากนั้นเราก็วางอันนี้ไว้1ใบ2ใบ ใบที่2ครับ ให้เราใส่ไว้1ลูก แล้วก็ใส่ไว้ใบที่3 หลังจากนั้นเราก็วางไว้ที่นี่ พอเราจะแสดงเราก็บอกทุกคนว่าเอาลูกวาง3ลูก แล้วก็เราก็เอาอันนี้ครับมาวางไว้ แล้วก็เอาตัวนี้ ตัวนี้ต้องวางแรงๆ ถ้าวางไม่แรงๆ มันจะหล่นมาอย่างนี้ครับ เราจะต้องวางแรงๆ อย่างนี้ครับ แล้วก็วางนี้ครับ อันนี้วางไว้ วางไว้ วางไว้ แล้วก็มันก็ออกมาครับ แต่ที่จริงมันไม่ได้ออกมาครับ มันอยู่ที่นี่ต่างหากครับ หลังจากที่มันออกมาแล้วครับ ให้เราพลิกคว่ำ แล้วก็เอาอันนี้ที่ไม่มีอะไรวางไว้ แล้วก็เอาที่มีดินน้ำมันไว้เมื่อกี้ครับ เอามาประกบ แล้วก็เอาอันนี้วางไว้ วางไว้ เป็นไงบ้างครับ แล้วก็อันที่ผมทำเมื่อกี้ครับ ก็คือที่ว่าเอาอันนี้ครับ ที่ไม่มีอะไรวางไว้ แล้วก็เอาอันที่มีดินน้ำมันมาวางไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็เอาอันที่ไม่มีอะไร แล้วก็เอาดินน้ำมันมาวางตรงนี้ เอาแก้วธรรมดาทั่วไปมาวางไว้ หลังจากนั้นเราก็เปิดปุ๊บ เราทำท่าเหมือนเราเอาลูกบอลแล้วก็เรามาเขวี้ยงปุ๊บ นี่ครับ แต่ที่จริงมันไม่ได้ไปครับ มันอยู่ที่นี่ครับ โอเคครับ งั้นผมขอจบการเล่นกลแค่นี้ครับ